สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมที่กำลังมาแรงแซงโค้งอย่าง Apex Legends หนึ่งในเกม Battle Royale ที่เพื่อนๆต้องเคยเล่น หรือเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นที่ฮอตฮิตกลับมาเป็นกระแส โดยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Apex Legends นั้น ติดโผเกม PC ที่มีผู้เล่นมากที่สุดเป็นอันดับ 2 แซงหน้า PUBG ไปในไตรมาสแรกของปีนี้กันเลยทีเดียว หลังจากที่ความนิยมของเกมซาซาลง เพราะการเปิดตัวที่เร็วไปหน่อย รวมถึงระบบต่างๆของเกมยังไม่ค่อยเสถียรในซีซั่นแรกๆ เช่น การอัปเดตที่ช้าและเก็บเวลของ Battle Pass ที่เกมเมอร์ส่วนมากจะอัพเวลได้ช้าหรือเก็บเลเวลได้ไม่ตัน ซึ่งในซีซั่นหลังๆ ก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขระบบต่างๆ ให้ดีขึ้น จนสามารถทำให้ทุกคนกลับมาสนใจได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าอะไรที่ทำให้ Apex Legends เป็นเกมที่ไม่ควรพลาด และคู่ควรที่จะโหลดมาลองเล่น ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลข่าวสารในวงการเกมก่อนใคร ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆทั้ง Facebook และ Instagram ของ phistreamer กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน จะรอช้าอยู่ทำไม ไปลุยกันเลย
And there ain't enough room for us both on the throne. It's about to go down.
ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่า Apex Legends ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยทีม Respawn Entertainment ซึ่งเป็นทีมเดียวกันกับผู้สร้าง Titanfall นั่นเอง เนื้อเรื่องก็จะอยู่ในจักรวาลเดียวกัน เป็นเหตุการณ์ 30 ปีหลังจากจบสงคราม Titanfall 2 ดังนั้นอาวุธต่างๆ ก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่บ้าง เพราะว่าเอามาจากเกม Titanfall ด้วย แต่จะไม่มีหุ่นรบไททันให้ใช้ในเกมนะครับ และตัดการกระโดดสไลด์กำแพงออกไป ตัวเกมก็จะคล้ายๆกันกับเกม Battle Royale อื่นๆ ที่ผู้เล่นทุกคนจะต้องโดดลงมาจากยาน เพื่อฟาร์มของในแต่ละส่วนของแมป และสู้กันจนเหลือแค่ทีมเดียวที่จะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันคงเหมือนกับเกมยิงกันทั่วไปละแหละ ขอบอกเลยว่าเป็นคำตอบที่ผิดครับ เพราะจุดเด่นของเกมนี้มันมีเยอะมาก เหมือนฉีกทุกอย่างของเกม Battle Royale เดิมๆออกมา เรียกได้ว่ากระแสตอบรับนี่เกินคาดมากๆ ตั้งแต่เปิดตัววันแรกโดยมียอดผู้เล่นสูงถึง 25 ล้านคน ภายในเวลาแค่ 1 อาทิตย์ ทั้งๆที่ไม่ได้มีการโปรโมทเลยแม้แต่นิดเดียว พูดง่ายๆก็คือ พอปล่อยออกมาปุ๊บก็ดังเป็นพลุแตกไปเลย ปูดปาด เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาลุยกันเลยดีกว่าว่า Apex Legends มันมีอะไรที่น่าสนใจและแตกต่างจากเกม Battle Royale อื่นๆยังไง อย่างแรกเลยคือ เกมนี้ไม่มีโหมดเล่นโซโล่นะครับ ใครมีเพื่อนก็ขนเพื่อนมาลุยกันไปเลย แต่ก็เล่นสูงสุดได้แค่ 3 คนต่อ 1 ทีมเท่านั้น โดยในแต่ละแมตช์จะมีผู้เล่นทั้งหมด 60 คน แบ่งเป็น 20 ทีม ทีมละ 3 คน ซึ่งจะต่างจากเกม Battle Royale อื่นๆ ที่สามารถเล่นได้สูงสุด 4 คนต่อทีม มาพูดถึงระบบต่างๆ ที่สุดแสนจะเซอร์ไพรส์และดีมาก อย่างแรกเลยก็คือ ตายแล้วเกิดใหม่ได้
โอ้โห อย่างชอบ เพราะถ้าตายตั้งแต่ต้นเกมอย่างเราต้องรอจนจบเกมเลย เบื่อตายเลย หัวแก่ งอกงำ งุงงิงงุงงิง
ระบบนี้ถือว่าทำให้เกมมันสนุกมากขึ้นมากๆ เพราะเกมอื่นถ้าตายแล้วก็คือ bye bye เลยนะครับ และใน Apex Legends ถ้าสมมุติเราตายปุ๊บ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนรีบออกเกมนะครับ รอให้เพื่อนมาเก็บ banner จากศพเรา แล้วเอาไปชุบชีวิตที่ Respawn Beacon หรือจุดชุบชีวิตนั่นแหละ เราก็จะกลับเข้ามาในเกมได้อีกครั้ง โคตาระดีเลย และอีกหนึ่งระบบก็คือ ระบบ Ping System ตอบโจทย์ผู้เล่นสายโซโล่ที่อยากเล่นกับคนอื่นโดยไม่ต้องใช้ไมค์เพราะระบบนี้ความเจ๋งมันอยู่ตรงที่เราสามารถ ping บอกให้เพื่อนรู้ตำแหน่ง ไม่ว่าศัตรูหรืออาวุธอยู่ตรงไหน นอกจากนี้ฉากต่างๆก็เป็นหัวใจหลักของเกม Apex Legends เหมือนกันนะครับ เพราะพอมี story หรือตัวฮีโร่ใหม่ๆมาปุ๊บ ทางทีมพัฒนาก็จะเปลี่ยนฉาก เปลี่ยนแผนที่ให้มันเข้ากับ story ของเกม เลยทำให้เกมมันมีความน่าติดตามตลอดเวลา ในส่วนของไอเทมที่แตกต่างจากเกมอื่นๆ ก็คือหมวก กระเป๋า ชุดเกราะ หรือพวกของแต่งปืนต่างๆ ที่มาในรูปแบบเลเวลแบ่งตามสี 4 สี ไล่ไปจากขาวเลเวล 1 ฟ้าเลเวล 2 ม่วงเลเวล 3 และทองเลเวล 4 แน่นอนว่าระดับทองถือว่า rare สุดๆ หรือในส่วนของหมวกที่จะลบความเสียหายจากการ headshot ถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์ หมวกขาวลด 30% หมวกฟ้าลด 40% หมวกม่วงและหมวกทองจะลด 50%
แหม ลดกันกระหน่ำ summer sale แบบ super super ไซยะ
แต่หมวกทองจะลด cooldown ของ skill ให้เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วย สำหรับเกราะจะเป็นการเพิ่มค่าพลังชีวิตให้ผู้เล่นโดยตรง ค่าเกราะขาว 50 HP เกราะฟ้า 75 HP เกราะม่วงกับเกราะทอง 100 HP แต่เกราะทองจะได้ช่วยเพิ่มการฟื้นฟูของ Shield Cell และ String จากปกติ 25 HP เพิ่มเป็น 50 HP และสุดท้ายเกราะแดง 125 HP และสำหรับ scope ทองสุดโหดที่สามารถทำให้เรามองเห็นทะลุผ่านควันหรือพงหญ้าที่มองเห็นได้ยากผ่าน scope เป็นตัวสีแดง คล้ายๆกับพลังความร้อน ถึงแม้ scope ทองจะทำให้มองเห็นศัตรูง่ายก็จริง แต่ถ้ายิงไม่โดนก็จบ เล็งดีๆกันด้วยนะครับ ต่อไปอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ฟีเจอร์ที่ถือว่าล้ำมากอย่าง Finisher ฉากสังหารศัตรูแบบพิเศษที่ไม่มีในเกม Battle Royale อื่นๆแน่นอน โดยจะเริ่มจากการทำท่าดีใจเยาะเย้ยศัตรูและตามมาด้วยท่าสังหารสุดเท่เป็นเอกลักษณ์ของฮีโร่แต่ละตัว และเมื่อ finish เสร็จจะทำให้เราได้เกราะมาเต็มเลยล่ะครับ ในส่วนของตัวละครหรือ Legend ก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไป และมีประโยชน์ไม่เหมือนกันในแต่ละตัว เพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับผู้เล่น เพราะเราสามารถนำ skill ของแต่ละตัวมา combo กันได้ แล้วเราจะมาวางแผนกับเพื่อนเลย ที่สำคัญก็คือ character ของ Legend แต่ละตัวไม่ได้มาในแบบเป็นทหารจ๋าๆเหมือนเกมอื่นๆนะครับ ทางทีมพัฒนานั้นได้ออกแบบมาให้มันมีความ unique และเพื่อไม่ให้ดูน่าเบื่อ ทุกตัวละครจะมี story เป็นของตัวเอง และมีที่มาจากเกม Titanfall ด้วยจ้า
서로 가자.
ตัวละครที่มีให้เล่นในเกมก็จะมีหลากหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นสาย support สายแท้งหรือสายทำ damage แต่เราจะยกตัวอย่างมาแค่ตัว meta ที่บรรดาเหล่าเกมเมอร์มักจะหยิบมาเล่นบ่อยๆในปัจจุบันให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เพราะถ้าให้พูดหมดทุกตัวละคร เพื่อนๆคงต้องไปเตรียมหยิบป๊อปคอร์นมานั่งฟังนอนฟังกันแบบยาวๆกันเลยนะครับ มาเริ่มที่ตัวละครแรกกับ Wraith ตัวละครฮิตที่มี skill สุดเทพ และมีประโยชน์สำหรับทีมอย่างมาก ในการเข้าโจมตีศัตรูอย่างไม่ทันตั้งตัวหรือถอยหนี Voice from the Void ที่เป็น Passive Skill จะทำงานก็ต่อเมื่อศัตรูมองผ่าน scope แล้วเล็งมาที่ตัวของเธอ โดยเธอจะสามารถบอกเพื่อนในตี้ได้ว่าศัตรูกำลังมองเราอยู่
You're in view of the enemy. I have a feeling someone's watching us. Shield cell here. Making contact with enemy.
Into the Void skill ที่ใช้ในการเปิดประตูมิติ เพื่อหลบหนีการโจมตีทำให้ศัตรูไม่สามารถยิงเธอในขณะที่ใช้ skill นี้อยู่ได้ ซึ่ง skill นี้จะใช้ในการบุกก็ดี หรือจะเอาไว้ในการหนีไปตั้งหลักก็ได้ และ Ultimate Skill ใช้ในการเปิดประตูมิติ เชื่อมพื้นที่ทั้งสองตำแหน่งได้เป็นระยะเวลา 60 วินาที สามารถพาเพื่อนไปบุกศัตรู ซึ่งถือว่าเป็นความสามารถที่มีประโยชน์มากๆสำหรับ teamfight จีบันท่าตัวละครสายแท้งที่ใครคิดจะ fight กับพี่แก คงจะต้องคิดหนักกันหน่อย เพราะพี่แกมาพร้อมกับ skill เจ๋งๆ ในเชิงการป้องกันที่สูง รวมถึงการโจมตีระยะไกลที่รุนแรงอย่าง Gun Shield Passive Skill ที่เมื่อกดเล็งปืนเมื่อไหร่ ก็จะมีโล่พลังงานออกมาป้องกัน Dome of Protection ใช้ป้องกันการโจมตีของศัตรู โดยการโยนโล่พลังงานออกมาในบริเวณกว้าง ศัตรูจะไม่สามารถยิงผ่านม่านพลังได้ รวมไปถึงเราด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้สกิลนี้ยังเอาไว้ใช้ชุบชีวิตเพื่อนๆ ตอนเพื่อนล้มได้ และยังสามารถจุกศัตรูโดยผ่านการเข้าออกม่านพลังได้ Defensive Bombardment Ultimate Skill ที่ใช้ถล่มศัตรูด้วยการเรียกขีปนาวุธออกมา ฮีโร่คนที่ 3 ก็คือ Bloodhound ตัวละครสาย support ที่เรียกได้ว่ามีแทบทุกเกม ถ้ามีในทีมก็สามารถทำให้อุ่นใจได้ เพราะสกิลของพี่แกคือการสะกดรอยศัตรูนั่นเอง
อย่าคิดจะหนีพี่นะไอ้น้อง
โดย Passive Skill ของ Bloodhound ก็คือ Tracker เป็นสกิลที่ช่วยให้มองเห็นร่องรอยหรือรอยเท้าของศัตรูได้ Eye of the Allfather ใช้สแกนตำแหน่งซ่อนตัวของศัตรู และกับดักต่างๆ ผ่านสิ่งก่อสร้างที่อยู่ข้างหน้าภายในระยะเวลาสั้นๆได้ และสุดท้ายกับ Ultimate Skill อย่าง Beast of the Hunt คือสกิลที่จะเปลี่ยนให้ Bloodhound เข้าสู่โหมด Ultimate Hunter ทำให้เขาวิ่งได้เร็วขึ้น แถมยังมองเห็นตำแหน่งของศัตรูได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าศัตรูจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม อีกหนึ่งตัวละครที่ถือได้ว่าเป็นตัวป่วนเลยก็คือ Octane ตัวละคร Attacker สาย damage ที่โดดเด่นในเรื่องของความเร็ว ประโยคติดปากของเขาก็คือ Faster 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 ซึ่ง Passive Skill อย่าง Swiftmend ที่จะทำให้เขารีเลือดได้ตลอดเรื่อยๆ แต่อาจจะช้านิดหนึ่ง Stim สกิลที่เมื่อกดใช้จะเป็นการฉีดสารบางอย่างเข้าสู่ร่างกายทำให้เขาวิ่งได้เร็วขึ้นถึง 30% แต่ก็ต้องแลกมากับการเสียเลือดไป 10%แทน ซึ่งก็เหมาะกับการใช้หนีศัตรูเข้าชาร์จและ rotate เปลี่ยนตำแหน่งไปด้านข้างหรือด้านหลังของศัตรู และท่า Ultimate Skill อย่าง Launchpad ที่จะเป็นการปล่อยแท่นกระโดดเพื่อกระโดดขึ้นไปบนอากาศได้ทำให้ยิงได้ยากและสร้างความปวดหัวในทีมของศัตรูได้ ตัวละครสุดท้ายก็คือ Horizon Legend ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นที่ 7 Passive Skill คือ Space Walk ที่จะทำให้ตัว Horizon ควบคุมทิศทางได้ง่าย เวลาที่เคลื่อนที่อยู่กลางอากาศ ซึ่งโดยปกติแล้วทุกตัวละครเวลาตกจากที่สูง จะไม่สามารถวิ่งได้เลยในทันที และสกิลนี้จะทำให้สร้างความได้เปรียบตอนต้นเกมได้ เพราะเธอจะสามารถเริ่มวิ่งได้เลยก่อนตัวละครอื่นๆ Gravity Lift สกิลนี้จะใช้ได้ทั้งทีมเราและทีมศัตรู เป็นสกิลที่จะยกตัวผู้เล่นให้สูงขึ้นจากพื้น 30 เมตร เมื่อเดินเข้าสู่ระยะ สุดท้ายกับ Ultimate Skill อย่าง Black Hole เป็นการสร้างหลุมดำขึ้นมา เพื่อดึงผู้เล่นเข้าไปในรัศมี นอกจากนี้ยังมีข่าวลือหลุดออกมาว่าตัวละครใหม่ในซีซั่น 9 นั้น คาดว่าน่าจะเป็นสาวน้อยน่ารักคิคุอาโนเนะที่น่าจะมาสร้างเอาใจเกมเมอร์ชาวญี่ปุ่น แต่ก็ยัง confirm ไม่ได้นะครับ คงต้องติดตามกันต่อไป สำหรับเพื่อนๆที่ฟังแล้วรู้สึกอยากเล่นขึ้นมา ก็ไปโหลดเล่นฟรีกันโลด ตัวเกมเปิดให้เล่นใน PS4 PS5 Xbox PC และล่าสุด Nintendo Switch ซึ่งผู้เล่นสามารถเล่นด้วยกันได้ทุกแพลตฟอร์ม สุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์ข้อมูลเกมสไตล์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเตือนเอาไว้เลย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่ จะไปเล่นเกม Apex Legends แล้ว